สาวกไดโนเสาร์ไม่ควรพลาดและก็รวมถึงตัวผมเองด้วยครับ ชอบมาก ๆ ครับ เมื่อ iPhone 13 Pro มีคอลเลกชันสุดพิเศษ โดยมีต้นแบบเป็นตัวน้อง Tyrannosaurus ครับ ซึ่งจะมีให้เราเลือกถึง 3 แบบ 3 สไตล์เลยโอ้โหน่าสนใจมาก และที่สำคัญครับผมมีเขี้ยวฟันจริง ๆ ด้วย โอ้โห อยากรู้ราคาใช่ไหมครับ ตัวนี้แพงสุดเกือบ 2 ล้านบาทครับ นี่นิดเดียว 2 ล้านบาท เพียง 2 ล้านบาทเองนะฮะ ครับผม งั้นเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ไปดูเลย มาอีกแล้วครับ แบรนด์ที่มีชื่อว่า caviar ครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องของความหรูหราและราคาแพง <laughs> ผมยอมใจเขาจริงๆนะ เพราะว่าตั้งแต่ที่เปิดตัว iPhone 12 Pro ตัวที่มันเคลือบทองแล้วราคาราวๆแบบหลายแสนมากอะ โหคลิปวิดีโอนั้นผมก็ทำเหมือนกันแล้วผมค่อนข้างแบบเฮ้ยตอนแรกก็คิดว่าคนจะไม่สนใจ ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน <laughs> คืออะไรอะไรอย่างนี้ มันจะมีคนซื้อไหมเอาจริงๆครับมันมีคนซื้อฮะแล้วผมก็อยากจะบอกว่าคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ทุกคนก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับว่าชอบไหมอะไรยังไงนะครับคิดเห็นยังไงอะไรแบบนี้ก็พูดคุยกันได้เลยนะเต็มที่เลยนะครับผมจะทรงจะแซะก็ระวังระวังกันหน่อยนะฮะแบรนด์เขาแรงนะฮะ รอบนี้ iPhone 13 Pro เปิดตัวเนี่ยแน่นอนว่า caviar ก็ตามสเต็ปเดิมและตามสไตล์ของเขามาอยู่แล้วฮะเขาก็จะหยิบยกตัว iPhone สักรุ่นหนึ่งแน่ๆก็จะเป็นตัว Pro เนี่ยแหละครับเพราะว่าด้วยความว่ามันเป็น Pro ใช่ไหมล่ะมันก็จะเหมาะกับพวกที่มันหรูหราและก็ราคาแพงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาก็จะนำมาทำเป็นตัวคอลเลกชันนะครับต่างๆให้เราได้เห็นกันยกตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดใกล้ๆตัวเราหน่อยแล้วจิบจ้องได้จิบจ้องกันเลย <laughs> คือจับต้องได้อะไรประมาณนั้นนะครับเราก็จะเห็นกันหลักๆก็จะเป็นแบรนด์ฝั่งของ Android นะครับที่ก็จะหยิบยกการไป X กันกับแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Ferrari แบรนด์สโมสรฟุตบอลนะครับก็จะทำมาเป็นคอลเลกชันนะครับที่จะมีทั้งเคสที่จะมีทั้งตัวเครื่องนะครับที่จะเปลี่ยนโมดูลใหม่เปลี่ยนอาจจะเป็นในรูปแบบของ ตัวธีมหน้าจอตัวที่เป็นฝาหลังก็จะเปลี่ยนในบางรุ่นก็จะเปลี่ยนไปเลยนะฮะค่อนข้างน่าสนใจมากและรวมไปถึงอาจจะมีบางจุดที่อาจจะเป็นพิเศษอย่างเช่นอาจจะให้สายชาร์จเป็นสีพิเศษตัวพิเศษเลยอะไรแบบนี้นะครับกล่องแบบพิเศษอะไรแบบนี้ครับซึ่งค่อนข้างจะ exclusive มากๆนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบโดยเฉพาะเลยอะไรแบบนี้แล้วชอบรุ่นนั้นอยู่แล้วด้วยอะไรแบบนี้ฮะซึ่งมันก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งที่ชอบแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะอย่างผมเนี่ยที่จะเอามานำเสนอในรอบนี้คือตัว Tyrannosaurus นะครับที่เป็นต้นแบบในการเอามาทำเป็น tera collection ของ caviar ในรอบนี้นะครับซึ่งก็ จริงๆเนี่ยในส่วนตัวก็แอบจะไม่ค่อยได้ปลื้มกับตัว iPhone 13 Pro สักเท่าไหร่นะครับเพราะไม่ได้ซื้อมาด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้ามันราคาถูกนะครับในรูปแบบว่าคอลเลกชันที่มันมีตัว Tyrannosaurus มาด้วยนะถ้ามันราคาถูกนะแต่รอบนี้มันราคาไม่ถูกอะดิฮะรอบนี้มันมีมาทั้งหมด3สไตล์ครับซึ่งค่อนข้างสวยมากและผมชอบมากมันสวยจริงๆแต่ราคานี่ สุดยอดจริงๆฮะ เริ่มต้นที่รูปแบบแรกจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นกรงเล็บของตัว Tyrannosaurus นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลที่มีชื่อว่า monsterphone นะครับ ก็จะเป็นสีแดงสดเลย ราวกับข่วนผ้าของคุณออกมาให้มันขาดว่อนอะไรประมาณนี้ฮะ ก็จะเป็นการสาธยายที่โอ้โหน่าสนใจนะ ซึ่งในรอบนี้นะครับ มีตัวเครื่องให้จับจองเพียง 99 เครื่องเท่านั้นนะครับ ทุกคน โอ้โห อะไรมันจะ rare item สักขนาดนี้นะฮะ ตัวนี้ครับ ในด้านของราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 250,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัว iphone 13 Pro นะครับโอ้โหราคาแรงจริงครับ แต่ถ้าอยากได้เป็นตัว Pro Max นะครับ ก็จะเพิ่มเงินมาเป็น 270,000 กว่าบาทนะครับผมโอ้โห ราคาเอาเรื่องนะ ในแบบที่ 2 ครับ ก็จะเป็น tyrannophone นะครับ body ก็จะผลิตมาแบบวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับ ที่จะมีส่วนผสมเป็นทอง แร่เพชร และก็รวมไปถึงโลหะอลลอยต่างๆนะครับ ซึ่งไอความน่าสนใจมันก็คือมันจะมี layer มาเป็น 2 ชั้นนะฮะ ผ่านการผลิตด้วยเทคโนโลยีพิเศษมากๆ แล้วจะรังสรรค์มาเป็นลวดลายที่มันเหมือนมีเนื้อออกมา เนื้อหนังให้เราจับได้เห็นชัดๆ รวมไปถึงเขี้ยวของน้องนะครับโหแล้วทำมากี่รุ่นรู้ไหมฮะ 7 รุ่นครับ โคตร rare ทุกคน ราคามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 280,000 กว่าบาทครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Pro Max อยู่ที่ 300,000 กว่าบาท นี่คือราคาไม่ได้เป็น 2 ล้านนะ ตัว 2 ล้านจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่แค่ตัวนี้ฮะที่เป็น Tyrannosaurus เลยตรงเลยตัวนี้เลยที่มีทั้งที่ผมไม่ได้พูดถึงด้วย โอ้โหผมได้ทุยวันผมพูดแบบลิ้นพันไปหมดแล้วอ่ะเหมือนจะจบฮะ แต่ว่ามีจุดที่เล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดให้ทุกคนได้รู้กันว่า ดวงตาของน้องที่เป็นสีเหลืองจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่สีนะครับ แต่มันคืออำพันครับ หรือเขี้ยวฟันของน้องหนึ่งซี่ของน้องนั่นแหละครับ ที่มีอายุราวๆมากกว่า 80 ล้านปีครับ โอ้โห rare มาก rare แบบเฮ้ยเอาจริงๆ ราคาก็ไม่ได้โหดไปมาก พอผมพูดแล้วผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกชอบมากว่ามันค่อนข้าง rare พอสมควรแล้วมี 7 เครื่องเท่านั้นนะ 7 เครื่องนะครับ 7 เครื่องจริงๆเลยนะครับในราคาราวๆประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับซึ่งถึงแม้มันจะเป็นแค่ตัวเศษฟันของน้องนิดเดียวนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชอบมากๆนะครับแล้วก็ชอบตัวน้องอยู่แล้วเป็นติ่งไทแรนโนซอรัสอยู่แล้วก็ ตัวนี้คือ number one จริงๆครับส่วนตัวที่ว่ากันถึงเรื่องของ 2 ล้านบาทที่ว่าเนี่ยใน rate ราคาประมาณ 2 ล้านบาทนะที่เป็นตัว 13 Pro Max นะครับตัวนี้ 1,950,000 บาทนะครับเกือบ 2 ล้านเลย ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับแหละครับว่ามันก็น่าสนใจนะแต่ว่ามันจะน่าสนใจในรูปแบบที่ว่าเป็นจุดเด่นเรื่องของการเคลือบทองมากกว่าครับซึ่งเคลือบทองไปอยู่ที่ 18 กะรัตครับแล้วก็ฝังเพชรสีขาวอีกประมาณ 1,024 เมตรนะฮะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ความจุอยู่ที่1เทราไบต์ด้วยฮะซึ่งมันอาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับในมุมมองของการดีไซน์นะครับเพราะมันก็เหมือนกับคลื่นเสียงนะครับถ้าเอาสำหรับคนที่เป็น artist ก็น่าจะชอบนะครับเพราะมันค่อนข้างดีไซน์เก๋พอสมควรนะครับแต่ในมุมมองผมชอบตัว T-Rex นะมากๆเลยนะครับตัว Tyrannosaurus นะครับตัวนี้ว้าว ว้าวมากรายละเอียดดีด้วยนะครับถ้าดูแบบภาพซูมใกล้ๆนะรายละเอียดค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นตัว2ล้านกว่าบาทเนี่ยตัว2ล้านบาทเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมี18เครื่องครับแต่ตัว T-Rex หรือ Tyrannosaurus ของเราเนี่ยมีเพียงแค่7เครื่องครับผมแต่ราคา 300,000 นะฮะโอ้โหราคาดีนะถ้าเทียบกับตัว2ล้าน <laughs> ประมาณนี้เลยครับน่าสนใจมากครับผมนี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้คอลเลกชัน iPhone 13 Pro และกันนะครับ <laughs> ในฝั่งของ Caviar นะครับแบรนด์สุดหรูของเรานะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากครับใน Caviar Collection นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูได้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชอบแค่ T-Rex อย่างเดียวไงฮะมันก็จะมีทั้งที่ไป X กับ Rolex ด้วยครับซึ่งข้อค่อนข้างสวยและสีทองอลามมากๆเลยฮะอยากให้ทุกคนเข้าไปดูจริงๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพื่อใครที่อยากจะเข้าไปเช็คเข้าไปดูนะครับหรือดูตามคอลเลกชันนี้มันก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไหมไม่รู้ครับแต่เอาง่ายๆเอามาขำๆให้ทุกคนได้เห็นกันว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับผมพูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้หากใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยส่วนใครที่ดูผ่านเพจ Facebook นะครับอย่าลืมกด See First กันด้วยแล้วกันนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะจ๊ะติดตามข้อมูลข่าวสารแบบนี้ได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับได้ที่เพจ Facebook CT6 Zester และก็รวมไปถึง www.sixzester.com แล้วเจอกันคลิปวิดีโอแน่ See you again ทุกคนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ